สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 1 กันยายนค่ะ ยิวแท้จริงสหรัฐ 5 Year Tips ทะลุ 0.7% สร้างจุดสูงสุดใหม่ของวัฏจักร หลังพุ่งแรงจากที่ติดลบช่วงต้นเดือน 10 Year Tips พุ่งทดสอบ 0.72% ใกล้ระดับซึ่งเคยเป็นแนวต้านแข็งแกร่งมิถุนาถึงกรกฎาคม Fed Watch 2 สะท้อนดอกเบี้ยสหรัฐ ปรับขึ้นเดือนหน้า 75 basis point ค่อนข้างแน่ค่ะ ความน่าจะเป็นกรกฎาคม 2023 ดอกเบี้ย 4% ขึ้นไปยังคงสูงกว่า 60% สอดคล้องกับคำกล่าวของประธานเฟดคลีฟแลนด์ คุณลอเรตาเมสเตอร์ ซึ่งอยากดัน Fed Funds Target Rate ทะลุ 4% และไม่ลดเลยตลอดปีหน้า พร้อมคาดว่าเศรษฐกิจใหญ่สุดของโลกจะถูกบังคับให้โตช้าต่ำกว่า 2% ค่ะ เงินเฟ้อยูโรโซนสิงหาคม All Time High 9.1% แบงก์ใหญ่ Goldman Bank of America JP Morgan พร้อมใจคาด ECB ขึ้นแน่สัปดาห์หน้า 75 basis point ความคาดหวังดังกล่าวค่ะ ดันยูโรแข็งค่าเหนือ 1 ดอลลาร์ กด Dollar Index ใกล้ 109 ตัววัดสภาพคล่องอย่างบิตคอยน์ยังยื้อ 20,000 เหรียญ ทอง 1,700 เหรียญ ส่วน PMI ภาคผลิตจีนสิงหาคมดีกว่าคาดเล็กน้อย แต่ยังคงหดตัวค่ะ ตัวเลขนอกภาคผลิตและคอมโพสิตเหนือ 50 แต่แผ่วลง เรายืนยันวิวเดิมคือ รัฐบาลต้องกระตุ้นเพิ่มจนกว่าจะฟื้นค่ะ PBOC ตั้งค่ากลางหยวนแข็งกว่าคาด 7 วันติด แบงก์ชาติจีนยังสู้ไม่ถอย แม้คู่แข่งการค้าอย่างเงินเยนอ่อนค่ารุนแรง ใกล้ถึงระดับจิตวิทยา 140 เยนต่อดอลลาร์ เงินหยวนอ่อนค่าเทียบดอลลาร์ก็จริง แต่เงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่ากว่าหยวน นับตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นมาค่ะ ส่งผลดีต่อสถานะอัตราแลกเปลี่ยนของ KT China Bond ผู้ลงทุนที่เน้นตราสารหนี้ต่างประเทศ ควรทยอยสะสมต่อไปค่ะ EIA เผยสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดแรงกว่าคาด ดีมานด์เชื้อเพลิงยังแกร่ง ฟิวเจอร์สน้ำมันดิบยังคงผันผวน WTI น้อยกว่า 90 เหรียญ บนความไม่แน่นอนเรื่องดีลนิวเคลียร์อิหร่าน ราคาโภคภัณฑ์พักตัวสวนพื้นฐาน เปิดโอกาสซื้อสะสมเพิ่มกับ KT Energy และ KT Mining ค่ะ เรายังคงเน้นหุ้นราคาถูกในตลาดที่น่าจะยังเติบโตได้แม้เศรษฐกิจสหรัฐชะลอ ตามเหตุผลซึ่งถอดรหัสจาก 3 วลีในสุนทรพจน์แจ็กสันโฮลของ J. Powell 1. Higher for longer 2. Data dependent 3. Below trend US growth โดยมี 5 กองทุนสอดคล้องกับสมมติฐานดังกล่าวค่ะ ได้แก่ KT Energy รับภาวะวิกฤตพลังงาน KT Mining ได้ประโยชน์จากจีนกระตุ้นหนีตาย KTA Shares ตามธีมมาตรการกระตุ้น KT China ลุ้นจีนสหรัฐยุติดราม่า delisting และ KT เวียดนาม รับโอกาสโตแรงชัดยาวณราคาต่ำค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดที่ 1,638.93 จุด ลบ 0.03% มูลค่าการซื้อขาย 99,716 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยช่วงบ่ายรับแรงขายทำกำไรค่ะ หลังจากช่วงเช้าบวกสวนตลาดอื่นในภูมิภาค โดยกลุ่มพลังงานถ่วงตลาดจากราคาน้ำมันปรับลงค่อนข้างแรง และกังวลทิศทางฟันโฟหลังเงินบาทอ่อนค่า ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 31,312 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.01% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.02% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 36 บาท 46 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวผันผวนในกรอบกว้างกว่า 20 สตางค์ ทิศทางเดียวกับตลาดโลกและสกุลเงินยูโร โดยตลาดยังรอดูทิศทางของเฟดเป็นหลัก ขณะที่ธปท.เปิดเผยว่าเดือนกรกฎาคมไทยขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเพิ่มขึ้น ซึ่งก็มีผลกดดันเงินบาทบ้าง ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลง โดยปรับตัวลงตามดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันจันทร์ ขณะที่การคาดการณ์ที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดและ ECB รวมถึงการที่จีนยังคงใช้มาตรการควบคุมโควิด -19 ที่เข้มงวด ทำให้เกิดความกังวลว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลง แต่ความหวังเกี่ยวกับการฟื้นตัวของหุ้นกลุ่มขนส่งได้ช่วยลดช่วงติดลบในตลาด นิกเกอิปิดไปที่ 28,091.53 จุด ลบ 0.37% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ หลังมีรายงานว่าเมืองใหญ่หลายแห่งของจีนเพิ่มความเข้มงวดในการใช้มาตรการควบคุมโควิด -19 นอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงกดดันจากรายงานดัชนีภาคการผลิตของจีนที่หดตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,202.14 จุด ลบ 0.78% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพุธค่ะ โดยดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีปิดแนวลบติดต่อกัน 4 วันทำการ และทำสถิติเดือนสิงหาคมที่แย่ที่สุดในรอบ 7 ปี เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ดาวโจนส์ปิดที่ 31,510.43 จุด ลบ 0.88% S&P 500 ปิดที่ 3,955 จุด ลบ 0.78% และ NASDAQ ปิดที่ 11,816.20 จุด ลบ 0.56% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันพุธ และปิดตลาดเดือนสิงหาคมในแดนลบค่ะ โดยถูกกดดันจากข้อมูลเศรษฐกิจที่บ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของยูโรโซนในเดือนสิงหาคมแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้ง โดยความกังวลเกี่ยวกับหุ้นในกลุ่มพลังงานทวีความรุนแรงขึ้น หลังจากรัสเซียเริ่มยุติการส่งก๊าซให้กับเยอรมนีผ่านท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม 1 CAC 40 ค่ะปิดไปที่ 6,125.10 จุด ลบ 1.37% DAX ปิดที่ 12,834.96 จุด ลบ 0.97% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,284.15 จุด ลบ 1.05% ค่ะ ส่วนค่าเงินปอนด์อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอังกฤษ ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงหลุดจากระดับ 90 ดอลลาร์ในวันพุธค่ะ ลบไป 2.3% ปิดที่ 89 ดอลลาร์ 55 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน หลังมีรายงานว่าเมืองใหญ่หลายแห่งของจีนเพิ่มความเข้มงวดในการใช้มาตรการควบคุมโควิด -19 รวมทั้งรายงานที่ว่าภาคการผลิตจีนหดตัวลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 เบรนท์ค่ะ ลบไป 2.8% ปิดที่ 96 ดอลลาร์ 49 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนในฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่ 4 ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบไป 0.58% ปิดที่ 1,726 ดอลลาร์ 20 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ